ผมก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องแล้วก็มาปรึกษาพี่ๆด้วยครับคือ
ค่ะ
ครับ
เมื่อก่อนนะครับผมทำเป็น sex creator ครับผม
อ่าค่ะ
Sex Creator โอเคครับ
ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วนะครับครับแล้วหลังจากนั้นผมก็พยายามคือออกมาจากตรงนั้นนะครับก็ไม่ทำต่อ
ครับ ครับ
แล้วก็ออกมาพยายามคิดว่า ลองสงสัยอาจจะต้องแบบลองด้านสว่างดูบ้างเพราะว่าถ้ามาทางด้านนี้แล้วมันไม่โอเคอย่างเงี้ยครับก็ลองสมัครงานครับที่ใหม่แล้วก็ทำได้ประมาณ2
ครับ ครับ ครับ
เดือนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ยังอยู่ในช่วง
ครับ
probation อยู่นะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็คือเช้าวันหนึ่งก็คือเหมือนโดนเรียกพบครับเขาก็เหมือนค่อยๆอธิบายว่าเขาไปเจออะไรมาเขาเห็นอะไรมา
ครับ ครับ
ครับแล้วเขาก็ประเมินผมทันทีว่าผมไม่มี
ค่ะ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติที่จะทำงานต่อที่นี่เนี่ยครับด้วยแบบอะไรก็ตามที่มันอยู่ในนั้นเนี่ยครับซึ่ง
ค่ะ
ผมก็รู้สึกเฟลอันนี้ยอมรับตามตรงครับแล้วก็ผมก็นอยกับตัวเองว่าถ้าสมัครกับที่อื่นอย่างเงี้ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็กลัวด้วย
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณคิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เผือก
สวัสดีครับ
เติ้ลครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณคิวเป็นไงบ้างสถานการณ์ชีวิตเราคุยกันแต่8
เออ
มีนา
ครับจริงๆมีหลายเรื่องเกิดขึ้นมากเลยครับแล้วก็จริงๆผมตั้งแต่ผมปรึกษาพี่ๆไปอะครับ
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าค่อนข้างคือทุกอย่างมันดีขึ้นอย่างเงี้ยครับผมเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ได้แล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันเริ่มดีขึ้นไปหมดเลยนะครับก็พี่ๆให้คำปรึกษาเหมือนประมาณแบบว่า
อืม ครับ
อยู่ให้ถูกที่อะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็แบบอย่างพี่เติ้ลเองก็พูดถึงเรื่อง
อืม
attitude ว่าแบบก็ปล่อยมันผ่านไปเพราะเรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็
อืม
แค่อยู่กับปัจจุบันอะไรแบบเนี้ยครับผม
ครับ
สรุปเราก็
คือผมก็เอาไปใช้ต่ออย่างเงี้ยครับ
เราลาออกจากที่เก่าใช่ไหมคะ
ที่เก่าก็คือยังไงก็ต้องออกผมก็ยอมรับก็ออก ได้ครับก็คือจริงๆถ้าผมคิดอีกแง่มุมหนึ่งผมอยู่ต่อไปผมอาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้ครับก็
ค่ะ
อืม
อืม
เลยออกมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดินหน้าหางานใหม่ครับผมแล้ว
อืม อืม
ค่ะ
ก็ใช้วิธีการแบบก็ อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้ก็สมัครงานใหม่เรื่อยๆครับก็ยังมีสัมภาษณ์งานมีเปลี่ยนงานมีเข้าไปทำงานอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังทำมีงานทำอยู่นะครับแล้วก็ทำมาได้ประมาณปีกว่านะครับ
อ่
อืมอืมอืม
อื
า
ม
อืมอืม
แล้ว
ใช่
เหมือน ที่ทำงานใหม่คุณคิวมีปัญหาเรื่องที่เราจะกลัวเรื่องว่าเขาจะไปรู้ว่าเราเคยทำอาชีพนี้ไหมคะ
ครับจริงๆมันมีทรายมาว่ามีคนรู้อยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแต่ออกรายการไปอะครับก็มีคนจำเสียงผมได้แล้วก็มีแอบมาถามผมว่าเอ้ยอันนี้ใช่ผมหรือเปล่า
ค่ะ
อืมอืม
ผมก็ตอบไปตรงๆว่าใช่อย่างเงี้ย ซึ่งทางบริษัทก็
อืม
น่าจะรู้แหละครับแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดถึง
ก็คือเราก็ยอมรับไปเลยตั้งแต่แรกไม่ต้องมาปกปิดไม่ต้องมาอะไร
แล้วเขาก็ ใช่ครับแต่ว่าในระดับผู้บริหารอะไรเงี้ยผมไม่รู้หรอกนะครับว่าเขารู้หรือเปล่าแต่ว่าเพื่อนร่วมงานของผมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะรู้แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเลยครับเขาก็เหมือนแบบรับได้แล้วเขาก็มองเขาก็เลือกที่จะมองผมในด้านของแบบด้านที่มันเป็น
อืม
performance ของงานมากกว่า
ค่ะ
เพราะจริงๆผมมีโอกาสคุยกับเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
เขาก็พูดประมาณแบบว่า จะทำอะไรมาก็ไม่ได้สำคัญอะไรหรอกครับแค่เหมือนว่าตอนทำงานอะเราทำได้ดีขนาดไหนก็พอ
อืม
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 วัดกันที่ performance งานถูกแล้ว
เออ ใช่ผู้ประกอบการจะวัดแค่นี้แหละอืม
อืมอย่างที่บอกว่าถ้าคุณคิวหาที่ที่มันเหมาะกับตัวเองเจออ่ะเขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรกับสิ่งนี้เลย
อืม
อย่างที่เราคุยกันไปวันนั้น
นะ
งั้นโอ้โหดีใจด้วยนะคะอย่างนี้
ก็
อืม
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
ก็จริงๆผมก็เอาของทุกคนไปปรับใช้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆครับแล้วก็แม้กระทั่ง วิดีโอที่ลงไปนะครับใน YouTube อย่างเงี้ยผมก็ตามดูคอมเมนต์ผมก็ อ่านทุกอันเลยครับยังไงก็ขอบคุณคนที่เข้ามาแนะนำด้วยนะครับ
อืม ครับ
อืม
อืมอืม
โอเค happy แล้วเนาะ
ครับผม
โอเคยินดีด้วยนะสวัสดีค่
โอเค
ขอบคุณนะคะคุณคิวสวัสดีปี
ะ
ครับ
ใหม่นะคะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เออ
happy อีกหนึ่ง
อืม
เออ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุทธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ